ถ้าท่านไหนที่ เสร็จแล้วนะครับ ลองดูด้านหลังครับ เอกสารที่ให้ไปนะ เป็นขัดอีกแบบอีกอันหนึ่งนะครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การหาค่าคอมมิชชั่นนะครับ ระหว่างที่รอเพื่อนก็สามารถ พิมพ์นี้รอได้เลยนะครับ แล้วก็ จะมี2ช่องสุดท้ายที่เราต้องคำนวณนะครับ เราเว้นไว้ได้เลยนะครับ โอ้พวกเรานี่ถือว่าไวเหมือนกันนะครับเนี่ยใช้ได้นะ ได้ไหมครับลองคำนวณดูนะ เงื่อนไขก็คือว่า ถ้า มันคือการคิดค่าคอมมิชชั่นเนาะสมมติเราเป็นเซลล์ขายของเนี่ยครับ ยิ่งเราขายได้มากเราก็จะยิ่งได้ค่าคอมมิชชั่นมากก็คือส่วนแบ่ง จากเปอร์เซ็นต์จากราคาในการขายนั่นเองนะถ้าเกิดเราขายได้ประมาณ100,000 บาทเนี่ยเราก็ได้2%นะครับของราคาขายทั้งหมด ถ้าเกิดเราขายได้ทั้งหมด ประมาณ 200,000เนี่ยเราก็ได้3%อย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิด200,000ขึ้นไปเนี่ยเราก็ได้4%อย่างนี้เนาะเหมือนกับเซลล์ขายรถขายอะไรเนี่ยนะครับ ยิ่งขายได้รถราคาแพงก็ได้ยิ่งค่าคอมมาก ขายเครื่องกรองน้ำได้เยอะ ก็ยิ่งได้ค่าคอมมิชชั่นมากอย่างนี้นะครับส่วนแบ่งเปอร์เซ็นต์เยอะนั่นเองนะครับ ได้ไหมครับ โอเคลองคำนวณดูครับ แสดงว่าตรงส่วนนี้เนี่ย มีเงื่อนไขที่เราเลือกถึง3เงื่อนไขใช่ไหม3เงื่อนไขก็แสดงว่าเราต้องใช้ฟังก์ชัน if มาช่วยในการตัดสินแน่นอน นะครับถ้าเกิดขายได้เท่านี้เนี่ยได้ 2% ขายได้เท่านี้ได้ 3% ขายได้เท่านี้นะได้ 4% โดยเอา จากยอดขายมาคิดนะครับ จากนั้นเนี่ยรวมเนี่ยก็เอา ค่าคอมมิชชั่นที่คำนวณได้มารวมกับเงินเดือนนะครับก็จะได้ในส่วนของ รายรับทั้งหมดนะครับเห็นไหมบางทีเนี่ยเราไปสมัครงานเป็นเซลล์ขายของเนี่ย เงินเดือนเนี่ยอาจจะไม่เยอะเนาะแต่ว่าสิ่งที่เราจะได้ก็คือว่าค่าคอมมิชชั่นนั่นเอง ยิ่งเราขายของได้เยอะเราก็จะยิ่งได้ ส่วนแบ่งเยอะนั่นเองนะครับก็เหมือนกับ ตอนเป็นเด็กเราไปเป็นเด็กเสิร์ฟใช่ไหมเงินเดือนเด็กเสิร์ฟอาจจะไม่เยอะเนาะแต่ว่าทิปหรือว่า เงินที่เขาให้อาจจะได้เยอะอะไรเงี้ยสมมุตินะครับ เปรียบเทียบง่ายๆนะ อันนี้ก็จะมีการคำนวณที่ซับซ้อนมาอีกนิดนึงนะครับ โอเคพร้อมนะครับงั้นเรามาทำพร้อมกันเลยนะครับวิธีการทำนะครับอันนี้ไม่ยากเลยเนาะนะครับก็คือว่า ในส่วนของค่าคอมมิชชั่นนะครับ โอเค back ย้อนกลับไปได้ไหม ยอม นี่อ่ะมาแล้ว วิธีการทำก็นี่เลยครับใช้สูตรนี้เลยในการทำเลยวิธีนี้นะ เรามาดูความหมายของเขานะครับ ถ้า D5 นะครับ D5 ก็คือยอดขายทั้งหมดนะตรงนี้นะครับ ยอดขายเนี่ยได้ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 100,000 100,000 ตรงไหนตรงนี้นั่นเอง เงื่อนไขคืออะไรครับก็เอายอดขายก็คือ D5 เนี่ยคูณกับอะไรครับ I นี่ครับ นี่ตรงนี้นะคูณกับ I ตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ใช่เงื่อนไขก็คือถ้า D5 น้อยกว่า 200,000 เนาะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 200,000 นะครับก็เอา D5 คูณกับ นี่ครับ 3% ตรงนี้ฮะ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่เนาะ D5 เนี่ยมากกว่าหรือว่าเท่ากับ 201,000 ขึ้นไปเนี่ยก็เอา D5 เนี่ยคูณกับอะไรครับ I6 ซึ่ง I6 ก็คือทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์ครับ 4% นั่นเองเห็นไหม ก็จะได้นี้เงื่อนไขนี้ขึ้นมาแล้วครับ แสดงว่าเราสามารถใช้ if เราฟังก์ชัน if ในการคำนวณได้ โอเค ใส่ได้เลยครับลองคำนวณดูนะ อย่าลืมตรึงเซลล์ด้วยนะครับ อันไหนที่ต้องมีการอ้างอิงเซลล์เนาะถ้าเกิดเราต้องการ Copy ลงมาเนี่ยเราก็อย่าลืมตรึงเขาด้วยนะครับ โดยเฉพาะเปอร์เซ็นต์คอมมิชชั่นนะครับ ในส่วนของเปอร์เซ็นต์เนี่ยบางคนถ้าเป็นเมื่อก่อนอาจจะสงสัยว่าอาจารย์ทำไมไม่คูณ2แล้วหาร100ความหมายมันความหมายเดียวกันเนาะมันก็คือ 2% นั่นเองนะครับ เราสามารถเขียน 2% แล้วก็เอาไปคูณกับ 2% ได้เลยนะครับไม่ต้องเอาเป็นคูณ2ส่วน100คูณ3ส่วน100หรือว่าคูณ4ส่วน100แล้วนะครับถ้ามีเปอร์เซ็นต์ต่อท้ายเนี่ยเราสามารถเอามาคำนวณได้เลยนะครับมันเข้าใจได้เลยว่าคือเลขตัวนั้นเนี่ยหารด้วย100ครับ เนื่องจากวันนี้พวกเราตั้งใจเรียนเป็นพิเศษนะครับ <coughs> อาจารย์ก็เลยจะขยายเวลาสอนให้ถึง1 ทุ่มนะครับ ไม่อยู่อาจจะไปตัดติ๊กแล้วใช่ไหม เมื่อกี้มีเพื่อนถามมานะว่าทำไมตรงนี้เนี่ย ถึงไม่สามารถเอามาคลิกได้เนาะคลิกอ้างอิงจากช่องนี้ได้ใช่ไหมเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกับการตัดเกรดใช่ไหมครับตัดเกรดเมื่อกี้เป็นตัวเลขแค่ตัวเร็วตัวเดียวเนาะแต่นี่มันเป็นช่วงใช่ไหมครับพอถ้าเกิดเป็นช่วงเนี่ยมันจะมาใช้ในการคำนวณก็จะยากเราเลยต้องกำหนดเป็นอย่างนี้นะครับ แต่งานชิ้นนี้จะยาวนิดนึงเนาะ ยาวนิดนึงนะแต่ว่าถ้าเกิดเราเข้าใจแล้วเนี่ยเราก็จะมองสูตรมองฟังก์ชันเขาออกนะครับว่าอ๋อ มันประกอบด้วยตรงนี้ตรงนี้นะแล้วมันคำนวณนี้ก่อนนะเราก็ให้มาคำนวณนี้ทีหลังนะอะไรเงี้ยครับ โอเคปัจจัยที่5นะครับตอนนี้นะครับแอลกอฮอล์ โอเคสำหรับงานชิ้นนี้ใครเสร็จแล้วบ้างครับยกมือหน่อย โอ้เยี่ยมมากเลยครับเนี่ย เก่งมากเอาละเหลืองานอีกชิ้นเดียวครับที่ผมแจกให้แต่ว่าเรายังไม่ได้ทำเมื่อเช้าเรื่องเกี่ยวกับการตัดเกรดในห้องจำได้ไหมครับ นี่แหละเอาเลยครับ ทำเองเลยนะครับ อันนั้นจะเป็นการรวมงานเกี่ยวกับการใช้ฟังก์ชันในการตัดเกรดเนาะแบบเงื่อนไขเดียวแล้วก็2 3 4เงื่อนไขนะครับอยู่ในตรงนั้นนะแล้วก็มีการรวมเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ลองเข้าไปดูเลย งานชิ้นไหนเอ่ยชิ้นนี้นะ อันนี้หรือเปล่าครับ งานที่อีกแผ่นหนึ่งนะที่ผมไม่ให้ทำนะครับโอเคครับย้อนกลับมาเลยนะ งานตัวนี้เนี่ย สองช่องนี้ไม่ต้องทำนะครับนี่เราไม่ต้องพิมพ์นั่นเองนะแต่ว่าเราใช้การคำนวณเข้าไปใส่เลย นี่นะ โอเค ใครทำเสร็จกลับบ้านเลยครับ อันนี้เป็นการทบทวนความรู้ที่เราเรียนกันมานะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นแบบฝึกหัดส่งท้ายวันนี้แล้วนะครับ อยู่ในเอกสารที่แจกให้ไปประมาณตอนบ่ายครับพลิกด้านหลังดูครับจะมีแบบฝึกหัดหนึ่งที่เรายังไม่ได้ทำครับ อันนี้ไม่บังคับนะจะใช้วิธีไหนใช้สูตรใช้ฟังก์ชันไหนก็ได้ครับทำตามที่เราเข้าใจเนาะแต่ว่าขอได้คำตอบออกมาตรงตามที่อาจารย์คำนวณไว้นะครับ โอเคนะครับคำนวณได้เลยนะครับตาม ความเข้าใจเราเลยนะครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเนาะจากเกรด 0 1 2 3 4 ก็จะกลายเป็น A B C D แล้วก็ F ตอบนะ อาจจะเป็นโรงเรียนอินเตอร์อย่างเงี้ยให้เกรดเป็น A B C อย่างเงี้ยครับ แล้วก็เกณฑ์การผ่านคะแนนกิจกรรม 65 คะแนนขึ้นไปผ่านนะครับ ได้ไหมครับ แบบฝึกหัด final ของเรานะครับใครได้ก็กลับบ้านได้เลยนะครับใครที่ยังไม่ได้ก็ ทำจนกลับบ้านได้นะครับ ICT ปิด 2 ทุ่มนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็4 โมงแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ ยากไหม ไม่ยากใช่ไหมครับ แต่ว่าช้าอีกนิดนึงเนาะ โอเคไม่เป็นไรครับ อันนี้ยังไม่เฉลยนะ ให้พวกเราเก็บไปคิดเป็น อันนี้นะครับ แกล้งพวกเรานะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาเฉลยพรุ่งนี้เช้านะครับ ให้ทำพร้อมกันเนาะ นะครับ วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรบ้างครับเนี่ย เมื่อกี้หลังจากช่วงบ่าย เราได้คิดค่า OT ใช่ไหม คิดค่า OT เนาะ การใช้ฟังก์ชัน if ในการตัดเกรดใช่ไหมครับ เรารวมถึงการใช้ค่า if ในการตัดสินค่า commission นะเมื่อกี้นะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็สามารถทำได้ แล้วก็ทำได้ตรงเวลานะครับ โอเคมากเลยนะครับ อันนี้งานชิ้นนี้อาจจะเป็นเพราะเวลามันสั้นไปนิดนึงนะครับ อาจจะเลยทำไม่เสร็จเนาะ โอเคไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ย นะครับ โอ้แต่ละคนนี่ตั้งใจกันมากเลยนะครับเนี่ย ฮัลโหล มีใครอยากกลับบ้านไหมครับ <laughs> โอ้ตั้งใจกันมากเลยนะ งั้นอาจารย์เฉลยก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะขาดใจนะครับ ตรงนี้ครับ เกรด A B C นะ ดูเลย ดูแล้วทุกคนนี่โอ้แววตาตั้งใจมากเลยนะ นี่เนาะ if นะครับ J5 J5 คือตรงไหนครับ J5 คือคะแนนรวมเนาะ คะแนนรวมก็คือองค์ทั้งหมดซัมใช่ไหมครับ ซัมมารวมกันเลยทั้งหมดเนาะ ตั้งแต่ตรงนั้นจนถึงตรงนี้เลยนะ ต้องหาคะแนนรวมไม่ได้ก่อนนะครับ ซัมออกมาก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ใช้ฟังก์ชัน if ในการตัดสินนะ if J5 ตัวนี้เนาะ น้อยกว่า M9 M9 คือตรงไหนอ่ะ 6 7 8 9 9 นี่คือตรงนี้ ต่ำกว่า 50 นั่นเองนะครับ เงื่อนไขก็ได้ F แต่ถ้าไม่ใช่ น้อยกว่าเท่ากับ M8 ตัวนี้ก็จะได้เกรด D ไป M7 ก็จะได้เกรด C ไป นะครับ แล้วก็ M6 ก็จะได้เกรด B ไป ส่วนอีกอันนึงไม่ต้องใส่ if แล้วครับ สามารถคอมมาแล้วก็ใส่เกรด A ได้เลย เพราะว่ามันเหลือแค่เงื่อนไขเดียวครับ ถ้าไม่ได้เงื่อนไขนี้ก็ได้เกรด A แน่นอนอยู่แล้วนะครับ มีใครได้ไหมครับเฮ้นะครับ มีใครได้บ้างเฮ้นะครับ ยังไม่มีใครเฮ้เลยครับ กำลังตั้งใจกันอยู่ เรียบร้อยนะครับ เก่งมากเลยครับ มีใครเสร็จแล้วบ้างครับยกมือขึ้นหน่อย โอ้โหเยี่ยม เก่งมากครับ โอเคครับ ใครที่ได้แล้วก็ช่วยดูเพื่อนที่ยังไม่ได้ด้วยนะว่าติดตรงไหนนะ บางทีอาจจะติดตรงเครื่องหมายติดตรงไปอ้างอิงเซลล์ผิดอะไรเงี้ยครับ อย่าลืมนะ อย่าเซฟงานไว้ที่ไดรฟ์ A หรือว่าโทษทีครับไดรฟ์ C หรือว่าหน้าจอนะ ให้เซฟที่ไดรฟ์อื่นนะครับ เช่นไดรฟ์ D เป็นต้นนะครับ ไม่งั้นนี่เดี๋ยวงานเราจะหายพวกนี้จะหาไม่เจอนะครับ
แค่รวม ก็รวม
แล้วก็ใครที่อยากเซฟงานไปทำงานต่อก็อาจจะส่งงานเราเข้าไปที่ Google Drive เราหรือว่า
ใส่ได้เอาไป
ส่งงานเราเข้าไปที่ LINE หรือว่าเฟซเราก็ได้ครับ
เออที่ว่า
แล้วก็เผื่อเอาไปทบทวนหรือว่าเอาไปทำเพิ่มหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่แน่
ได้เลยเนาะ
เดี๋ยวรวม ไปสั่ง รวมด้วย
เรียบร้อย โอเคครับ เก่งมาก
ทำ
เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วเราเสร็จแล้วเนาะว่าผิดปีแล้วนะ
ครับ
พยักหน้ากันนี้แสดงว่า chapter แน่นอน
นี้
โอเค
ไป
อ่ะสำหรับวันนี้ก็
ต้องน้อยกว่า
เราไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับกี่โมงนะครับ
น้อยกว่า
9 โมงเช้าเจอที่นี่เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีเทคนิคอะไรที่สอน
5 ก็ 5
ให้พวกเราเนี่ยมากขึ้น
แล้วก็จะเป็น
นะครับแล้วถ้าเกิดช่วงเช้าระหว่างที่รอเพื่อนใครที่
คอมมา
ยังติดขัดอะไรก็สามารถซักถามสอบถามผมได้เลยนะครับ
คอมมาแล้วก็ตัวนี้ป่ะ
โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอย่าลืมเซฟงานด้วยนะครับ
5
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ